ตัดใบข้าวครับ บรรยากาศตัดใบข้าว มีเมนูเด็ด บรรยากาศตัดใบข้าวมีเมนูอะไรมาดูกัน
หมู
แก้คาว แก้คาว สุกไก่
หมูเขาหมูเนาดอก
หมูเนาบ่ เพียแท้พี่น้อง เพียแท้
เพียแท้ เออ
ขมดี
ดีแท้ก็มี
โอ้ย เขียว เขียวขนาดเลยวะ
ของแท้ไว้
โอ้ เขียว นี่กั้นไก่กินนะ ไก่น้อย ไก่บานนะ
จะมาหยาบ ไก่
รอติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ตัดตอน
เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยคลิปนี้
เอาไปกินเด้อ ลูกเซินมา
แกะถอนก่อนพี่น้อง ถอนก่อน
ไอ้หมูเรา
โอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นทางเนี้ยนะพี่น้อง เส้นเป็นหนทางเนี้ย ได้ยินเสียงรถไหม
กินมันก็และขั้นตอน
โอ้ พริกแดง ใจวายอยู่พี่น้อง
กันไก่ครับ น้ำตกไก่
บรรยากาศพี่น้อง
อยู่ป่าหม้อวัดพี่น้อง
ป่าหม้อพี่น้อง ลม ลม ลม
ลม
ลม
ผมไม่โฆษณาได้หรอ บังลมอยู่
ลม
บางอย่างนี่ผม
คุณเอาหัวงัวคันไทยเนาะ 16 16 8 ใส่ดีเด้อพี่น้อง หัวงัวคันไทยนี่
สูตรหยังนะ สูตรดีไซน์
แบบว่าดั้งเดิมนะ
อมตะ
อมตะ ตั้งแต่พุ้นละ รุ่นพ่อรุ่นแม่พุ้นละ ตั้งแต่เข้ากับพัด
เกิดมาแล้วเห็นรถ
เกิดมาแล้วเห็นรถ หัวงัวคันไทยนี่
ไว้คุยกันเหรอ ไว้คุยกันบ่เมื่อคืนนี่
คุยกันแล้วตัดเข้าคุย
มันพวกยังแต่
บอกไปนาดง บอกไปนาดง
กินข้าวเลยพี่น้องบ้าน ลาบซี้น กันไก่ โอเค
โอ้ย เหนียว
มาจ้า มา มา มา
มา เห็นหน้าคนไทยให้
สองเมนู สองเมนู สองเมนู
ถ้าคนสดได้เชียงไฮ้ได้หมดเนี่ย
สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้ข้าวปลานำกัน โอเค สุดยอด สุดยอด ขุยแล้ว คำเยอะใช่ปะ ปาด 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 เอามึงกินแล้วบ่น้อง
ให้คนกินเพลงมาสิ
โอ้ย เพลงมิวสิก
เขาแรงมา เอาค่าตั๋วมาให้
ฟ้องเลย คนจะฟ้องเกียร์ว่ะ ค่าตั๋ว
ที่ไลฟ์นั่นเมื่อกี้
คนว่า คนที่ คนว่า คนเหมือนผมก็อีก อย่าไปนี่ประนอมมันเนื้อเอ็น
ครับนี่ก่อนนะพี่น้อง ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้า อีกรอบหนึ่ง
เออ เดี๋ยวไม่คนกินมันปะ ลาบเหนียวครับ